สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
รู้แล้วนะ โอ้ยเร็วๆสิแม่พายไม่ถนัดเลยลูก โอ้ย พอดี
โน้ตไป
แม่เร็ว
โน้ตไปอีกถอยชิดเข้ามาโน้ต ตัด ดันเสร็จแล้วก็รีบวิ่งออกมาสิ
ไปดันเลย เร็ว โอ๊ย ไปอยู่นี่ได้ไหมลูกเนี่ยช่วยใส่
มาแล้วแม่
มาแล้วนี่เขาถ่ายเป็นโถ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
เดี๋ยวนี่คนนู้น
เหนื่อยแล้วอ่ะ
หันมาพายไปคนแล้ว ก็เป็นนี่หว่า
ไม่เข้าฟังไม่เข้าฟังถอยหลังมาเลยถอยหลังมา
เฮ้ย
แรกก็หมุนมาเดี๋ยวจับได้แล้วเป็นนี่หว่า
ถอยรถเข้าซองรู้จักปะ ถอยเรือเข้าท่า เข้าความนะ อุ้ยปวดแขน เขาใช้ให้หนูพายเรือปวดแขนเลยอ่ะ
เอ้ย อะไรเนี่ยคุณเท้า นี่มันชุดอะไร และชุดพระชายา ขออีกทีหนึ่ง
พยาชา
เพคะ เวลานี้ค่ำมืดแล้ว ต้องฉลองพระองค์
ยามบรรทม
ยามบรรทมขอโทษ
ขออีกทีก็ได้หนู
ต้องฉลองพระองค์ยามบรรทม
ทองเยอะๆเนี่ยที่มันอยู่บนหัวเยอะๆทองเยอะๆ
ยามนอนแม่ยามนอน
ยามบรรทม
ไม่คิดจะกลับไปที่นั่นแล้ว
หัวที่นึง โอ้ย นี่หลอกฉันงั้นเหรอนี่แกโง่หรือเปล่าฮะแกทิ้งทุกอย่างไว้ผักสองมือทีนึง ผักสองมืออีกทีนึง ใช่ใช่ทางนี้ผักด้วย แกมีสิทธิ์แล้วที่ของฉันนะ เฮ้ยแม่ไม่ทำไงดีล่ะเรามีหลักฐานเลย นั่นสิจะเดินดุ่มๆเข้าไปไม่ได้คิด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  เดินมาหาไอ้ เดินมาปุ๊บ เก็บสิ่งนั้นไว้หรือเปล่าอะไรแม่ปิ่นปักผมไง จริงด้วยปิ่นปักผมไอ้วิ่งไปก่อนเร็ว
แม่ด้วย
เฮ้ย คนนั้นเนี่ยมาว่าผักจังเลยนะ ผักเร็ว
หลุดแล้ว
ก็ดู
ตกใจเลย
ดูแต่ในคลิปมันกัดที่ เดี๋ยวมาสมจริง
หัวจะหลุดแล้ว
รับอยู่แบงผักตกใจ
ก็ไอ้นั่นมันต้องผักใส่นะ
ไปไป
ออยซอฟเลยอ่ะออยทำยังไง
ขอโทษนะคะ
ไปเอาถุงเซเว่นให้เดี๋ยวนี้
ไปไปหมอ
ไป ไปหมอ
ไป
ครับ
จากหูจนบินไปไหนไม่รอดแล้วอ่ะ เก่งมากสู่เทศตาฮอลลีวูด
นี่ไงมันเหมือนโดนสังทองทับอ่ะ
แล้วอยู่ได้แล้ว ตัดแล้วจะ
กำด้วย แต่เมื่อกี้น้ำตาเยอะ
โอ้ยหลบสิวะ หลุด โทษจ้าโทษจ้า
ไม่
ผูกคอไว้เลย ผูกคอ เดี๋ยวจับนี้ให้ก็ได้
เชื่อกูเถอะผูกคอไว้
นี่เป็นไงผู้เชี่ยวชาญ
หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวมันหาเดี๋ยวมันหลุด
ผูกคอเลย
แล้วหนูจับ
โอเคหนูจับนี้ให้
นี่
จับไม่ให้เห็นปมอ่ะ
นี่นะโอเคมา พร้อมค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า เราปักทุ่มไม่ลง
หยุดผมหยุด ผมหยุด ผมหยุด
องค์เจ้าแม่ไม่รับคำขอโทษ
โอ้ลากไปถึงโน่นเลยเจ้าแม่เนี่ย เจ้าแม่แรง จริงเอาแค่ตกก็พอแล้วเจ้าแม่เอาถึงโน่นเลย
การเต้นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ไปหมดแต่เทียนไม่ไปอ่ะ
ดีแล้วพี่ดีแล้ว
เดินแบบประกวดเลยเดินผ่าน
เจ้าก็จะไปหา
โอ้กุละ
ผมบอกให้คุณเดินเร็วคุณก็จะเดินเร็วมันไม่คุณเดินเร็วคุณไปเขาเรียกเมื่อไหร่คุณก็ เฮ้ยมันค่อยๆแบบ เวลาคุณกำเบรกคุณเตะคุณขึ้นนี้ไม่มีนะ
เดินเร็วนะไม่ได้รีบ
แต่มาสองเตอ
เฮ้ย
ไม่เห็นมีตัวเลย ที่ไม่ใช่พี่เอวอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยคุณไม่มองหญิงไง
ไม่รู้เลยเขาไม่มอง
ไปที่ไหน
ก็เขาไม่มองเขารู้อยู่
ฟังนะพี่
เรียนนะกองคุณไว้
น้องสวยขนาดนี้ไม่มองได้ไงวะ
ก็จะไปตามหานางอีกคนสินะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นตัวเขาเหรอ
ไม่เห็น
สวัสดีน้อง
เจ้าก็จะไปหานางอีกคนสินะ ไม่ไปไม่ได้หรอ
คงไม่ได้หรอกชายาเป็นเพื่อนเรา
แล้วถ้าหาก
ไม่ตรงมา
มันไม่ตรง
จะไปหานางอีกคนนึงสิ
ให้เขาเดินก่อนหรือว่าหนูค่อยขยับ
Sorry.
สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่